ลูกเนียงลูกเนียง ลูกเนียงสมัน กินสดๆอยู่ตลาดเลยครับมา กินอยู่ตลาดเลย แกงไตปลา
มันจะอูมามิ
อูมามิ ลูกเนียงสมานเนี่ย อร่อย ครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ไหม พาไปกินที่บ้านเลยไหม เอาไปให้คนขอนแก่นกิน
แม่ไม่รู้ว่ามาจากขอนแก่น
อะไรนะ
เขาไม่รู้ว่ามาจากขอนแก่น
นี่ค่ะ ก็น้องก็บอก เราไม่รู้
ลูกเนียง ลูกอ่อน
เนี่ยเขากินลูกเนียงไม่เป็นเขายังลองเลย เขากินหอยก็ไม่เป็น ลองดูกินไปก่อน
ขอบคุณครับ
ลองจุบดู
พรุ่งนี้มาเราก็มานี่อีกเอ้ยมาไหนเรามาเมื่อเดือนมา
เอาไม่ข้าวมีอีกไหม
เอาอะไรแม่ข้าวเหนียวได้คือข้าวเหนียวมา
กินเหงื่อแตกเลยเผ็ดเหรอ
โปเกนแตก
แต่พวกนี้ยังไม่กลับกันนะ
ครับเย็นนี้แม่
เย็นนี้ครับ
แล้วก็มาใหม่อีกวันหน้า
อ๋อ
นี่ มาถึงภาคใต้เรามาอะไรไม่กินหรอกกินให้จูบจูบ
หอยจุบหอยจุบ
เอามันคือจูบบอกอ่ะ
จุบที่ตูดก่อน ขายดีหอยจุบเนี่ย
เดี๋ยววันมื้ออื่นมาแล้วมันมานั่งนี่แหละแม่มากินนี่แหละ
พรุ่งนี้มารุนไม่มีไม่อยู่
มีกี่วันเนี่ย
มี2 วัน
ย้ายไปเรื่อยเหรอ
ถ้ามารุนก็ตรงนู้นบ้านในสวนถามก็ดูตลาดนัดบ้านในสวนอยู่ไม่ไกล
เพราะปกติขายที่ไหน
ตรงนี้2 วันแล้วก็บ้านในสวน4 วัน เดือน 10บ้านละ4 วัน
อ๋อ กินซาตุนแต่
กินเป็นปะ หอยขมหอยจุ๊บ
แล้ว อร่อยไหม
ขายดีหอยจุ๊บเนี่ย
ตลาดนี้มีวันที่วันไหนบ้างนะ
วันพุธแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
แม่มา แม่มานั่งกินกันบ้าน
เรามาวันจันทร์
บ้านแม่
ของผมมาถึงวันจันทร์
วันจันทร์ต้องไปตลาดนัดบ้านในสวน
พอละ
เนี่ยลงสะพานแล้วก็เลี้ยวซ้ายไป
ตรงหน้าคลัง
ไม่
อ๋อช่วงเลยโค้งไปประมาณยูเทิร์นเที่ยวไหนแม่
สัก ใช่สัก3 กิโลได้
โอ้
เคยมากี่ครั้งแล้วสุราษฎร์
ครั้งแรกครับ มาเจอแม่พูดเพราะนี่ติดแล้วติดสุราษฎร์แล้วนี่
อุ้ยแก่ลูกนี้แก่แล้วเนี่ย
ขอบคุณครับพอแล้วแม่พอแล้ว
ลูกนี้แก่เออเอาไว้กินไป
พอแล้ว แม่พรุ่งนี้จะไปนั่งเผื่อไปแวะข้างทางกินแบบข้าวแกงนะ
ใช่ใช่ใส่กระเป๋าไว้ดี
ใส่กระเป๋า <laughs> ใส่กระเป๋าเสื้อไปเลยเนาะ
อาหารของใต้
แม่เรามาใต้เราก็ไม่ได้กินอาหารใต้ไงเราจะไปกิน่อาหารเหนือ
ใช จะได้ไปโม้เพื่อนถูก
ใช่
ถ้าเราไปอีสานเรากินไม่เป็น กินไม่ได้เลยโอ้ คนก็ห่อไปเอง
ให้แต่คนใต้อยู่อีสานเยอะนะ
ใช่ใช่คนใต้อีสานเยอะนี่แฟนไปนครพนมทำรถตู้
อยู่เยอะ
ทำเที่ยวรถตู้เลยเพิ่งถึงเมื่อกี้นครพนม
เดี๋ยวนี้ไม่ได้กลับอีสานหรอกกลับพิษโลก ไปต่อพิษโลกอีก
โลก
ใช่
พิษณุโลกมันไม่ติดอีสานอ่ะ
เหนือ
เหนือโอ้
เหนือตอนล่าง
เหนือก็กินได้คล้ายกับอีสานแล้วนะชอบกินลาบชอบกินอะไรนะส้มตำ ตรงเหนือ
กินเป็นไหมส้มตำอ่ะ
เป็น ลูกสาวชอบอยู่พอดีลูกสาวได้แฟนคนเหนือ
อ๋อ
แฟนคนลำปาง